สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผมแบล็กปกรณ์อีกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำประวัติเรือประจัญบานมูซาชิกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กับช่องของเราด้วยนะครับ เรือประจัญบานมูซาชิ เป็นเรือประจัญบานขนาดยักษ์ลำที่สองในชั้นยามาโตะของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ตั้งชื่อตามจังหวัดโบราณมูซาชิ วางกระดูกงูเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด สร้างเสร็จและปล่อยลงน้ำหรือวันเกิดของเธอในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเข้าประจำการในวันที่ ห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ระวางขับน้ำ หกหมื่นสี่พัน ตันในระดับมาตรฐาน และ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้า ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ ยาว สองร้อยสี่สิบสี่ เมตร กว้าง สามสิบหกจุดเก้า เมตร กินน้ำลึก สิบจุดแปดหก เมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นอต ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ มูซาชิได้ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด สี่สิบหก เซนติเมตร จำนวน สาม ป้อม ป้อมละ สาม กระบอก ติดตั้งที่บริเวณหน้าเรือ สอง ป้อม และบริเวณท้ายเรืออีก หนึ่ง ป้อม ปืนรองในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สี่ ป้อม ป้อมละ สาม กระบอก ติดตั้งบริเวณหน้าเรือ หนึ่ง ป้อม ท้ายเรือ หนึ่ง ป้อม และด้านข้างข้างละ หนึ่ง ป้อม ปืนในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน หก ป้อม ป้อมละ สอง กระบอก ติดตั้งบริเวณข้างเรือข้างละ สอง ป้อม ปืนต่อต้านอากาศยานขนาด สองจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สิบสอง ป้อม ป้อมละ สาม กระบอก และปืนต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก เมื่อมูซาชิเข้าประจำการในวันที่ ห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และได้รับมอบหมายให้เป็นส่วนหนึ่งของกองเรือประจัญบานที่หนึ่ง ร่วมกับเรือประจัญบานยามาโตะ นางาโตะ และมุตสึ และหลังจากนั้นมูซาชิได้รับมอบหมายให้เป็นเรือธงของกองเรือผสม ซึ่งได้รับคำสั่งมาจากพลเรือเอกอิโซโรกุ ยามาโมโตะ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และได้แล่นไปยังที่เกาะทรักอีก สาม วันต่อมา ในวันที่ สาม เมษายน ยามาโมโตะได้ออกจากมูซาชิ และบินไปที่ลาบาอู นิวบิทรีน เพื่อกำกับในปฏิบัติการไอโกะ แต่ว่าถูกดักฟังและถูกถอดรหัสได้โดยสหรัฐ จึงทำให้เครื่องบินขับไล่ล็อกฮีด พี สามสิบแปด ไลนิ่ง ได้ยิงเครื่องบินของยามาโมโตะตกและสังหารเขาในที่สุด โดยศพของยามาโมโตะได้ส่งกลับไปยังที่เกาะทัก และนำไปไว้ในห้องโดยสารบนเรือประจัญบานมูซาชิ ถือว่าเป็นเรือประจัญบานลำสุดท้ายที่เขาได้เคยปฏิบัติงาน ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ศพของยามาโมโตะได้ถูกนำออกจากมูซาชิ และเตรียมทำพิธีศพอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มูซาชิได้แล่นไปที่ปาเลา โดยได้บรรทุกกองพันทหารบกหนึ่งกอง กองกำลังพิเศษยกพลขึ้นบกอีกหนึ่งกอง แต่ในการเดินทางครั้งนั้น พวกเขาต้องพบกับพายุไต้ฝุ่น แต่ก็สามารถเดินทางมาที่ปาเลาได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หนึ่งเดือนต่อมา มูซาชิได้ออกจากปาเลาในความมืด เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีทางอากาศของสหรัฐ แต่ก็ดันไปพบกับเรือดำน้ำ ยู เอส เอส ทันนี่ และได้ยิงตอร์ปิโดมาทั้งหมด หก ลูก ซึ่งพลาดไปทั้งหมด ห้า ลูก แต่ลูกสุดท้ายโดนกับมูซาชิ ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน หลังจากการซ่อมแซมชั่วคราว มูซาชิก็ได้แล่นไปที่ญี่ปุ่นในคืนนั้นทันที กัปตันเรือโทชิฮิระ อิโนกุจิ ได้เข้าบัญชาการเรือประจัญบานมูซาชิในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สามวันต่อมามูซาชิได้แล่นไปที่อ่าวบรูไนเพื่อเข้าร่วมกับกองเรือหลักในปฏิบัติการโชวัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มูซาชิได้ถูกตรวจพบโดยเครื่องบินสอดแนมจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Intrepid สองชั่วโมงต่อมาเธอก็ถูกโจมตีจากเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดเฮลไดเวอร์จำนวน แปด ลำจาก Intrepid เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สองนาทีต่อมาเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโด ที บี เอฟ Avenger จาก Intrepid เข้าโจมตีเรือประจัญบานมูซาชิทางกาบขวาของเรือ อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาเฮลไดเวอร์อีก แปด ลำจาก Intrepid เข้าโจมตีเรือประจัญบานมูซาชิอีกครั้ง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที มูซาชิถูกโจมตีจากเครื่องบิน เอ็กซ์ ซิก เอฟ Hellcat จากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Essex และ Lexington ยิงกระหน่ำใส่ดาดฟ้าของมูซาชิซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก อีกสองชั่วโมงต่อมาเฮลไดเวอร์ เก้า ลำจาก Enterprise เข้าโจมตีเรือประจัญบานมูซาชิ ซึ่งตอนนี้มูซาชิได้รับความเสียหายหนักเป็นอย่างมาก การโจมตีครั้งนี้ทำให้มูซาชิถูกโจมตีด้วยตอร์ปิโดทั้งหมด สิบเก้า ลูก และระเบิดอีก สิบเจ็ด ลูก และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ลูกเรือของมูซาชิได้รับคำสั่งให้สละเรือใหญ่ และในที่สุดมูซาชิก็ได้จมลงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาที ในระดับความลึก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ลูกเรือของมูซาชิจาก สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน รอดมาได้เพียง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน และการช่วยเหลือจากเรือพิฆาตชิมาคาเซะ ปิดฉากน้องสาวของเรือประจัญบานผู้เกรียงไกรของจักรวรรดิญี่ปุ่น IJN Musashi